ทนายตั้มลั่นถ้ามีหลักฐานเขาเปิดไปนานแล้วไม่ตื่นรู้คุณก็กลายเป็นเครื่องมือให้เขาใช้ ทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า โดยระบุว่าผมอยู่กับมหากาพย์มวยล้มต้มคนดูมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วสำหรับบุคคลนี้จนเรื่องขึ้นศาลจนผมชนะคดีเพราะถูกอีกฝ่ายดิสเครดิตผมพูดได้คำเดียวถ้าเขามีหลักฐานเขาเปิดไปนานแล้วครับผมเข้าใจประชาชนทุกคนที่ตื่นเต้นและรู้สึกมีความหวังมีใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่พวกคุณต้องเข้าใจว่าคดีความต่างๆศาลเขาตัดสินด้วยหลักฐานไม่ใช่กระแสและมีคนมากมายที่กระโจนเข้ามาในคดีเพราะต้องการพื้นที่สื่อถ้าคุณไม่ตื่นรู้คุณก็กลายเป็นเครื่องมือให้เขาใช้ผมยินดีที่จะเข้ามาช่วยแต่แรกแต่ในเมื่อครอบครัวเขาปฏิเสธและเทผมทิ้งไว้กลางทางผมจึงทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับนอกจากการสนับสนุนการตรวจสอบคัดค้านเพื่อให้ข้อมูลมันเป็นจริงที่สุดก็คือหน้าที่ของประชาชนและทนายความที่ดีเช่นกันการเฮตามการไปง่ายที่สุดไม่ต้องเสี่ยงให้คนมาด่าไม่ต้องกังวลทัวร์มาลงแต่ผมมีจุดยืนของผม Critical Thinking และความจริงสำคัญที่สุดครับทนายตั้มยังตอบคอมเมนต์ด้วยว่าคุณชอบที่ผมพูดคุณก็อวยผมผมคิดไม่เหมือนคุณคุณก็มาด่าผมเป็นแบบนี้มาตลอดหลายปีแต่ผมคนปากตรงกับใจผมยอมที่จะพูดความจริงและให้พวกคุณโกรธดีกว่าโกหกและให้คุณชอบถ้าเบื่อกับการพูดจาดึงสติของผมก็พักเข้าเพจผมไปก่อนไว้คดีหน้าเจอกันครับลูกเพจผมตัวจริงต้องฉลาดและทันเกมเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานานเข้าใจกันดีใช่ไหมครับทนายตั้มกล่าวฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ